เปิด vlog แบบโอ้โหพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ รอบนี้ได้ flight เช้า เช้าแบบเช้ามากก็จะไปกรุงเทพงานหลักๆเลยก็อันนึงคือเป็นนักเปียโนให้กับงานแต่งงานของเพื่อนซึ่งเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมคบมา ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็มีกะว่าจะไปที่ร้านเครื่องเขียน สองสาม ร้านนะคะ น่าจะเป็น vlog ที่ได้เห็นร้านเครื่องเขียนบ้างแหละ แล้วก็ไปอัปเดตของบางอย่างด้วยค่ะผมต้องไปส่งที่สนามบินนะคะ แบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงคือว่ารอบนี้ไม่ได้ใช้กล้องตัวเก่านะคะ จะใช้ GoPro ซึ่งไปยืมของน้องมา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไง แต่คุณภาพของภาพอะเห็นเลยแหละว่าแสงมันจะไม่มากเท่ากับกล้องที่น้ำหวานเคยใช้ แต่อันนี้มันเล็กกว่าไง อันนั้นนี่แบบเท่าเนี้ย ใหญ่ศพกล้องเท่าเนี้ย อันนี้แบบแค่นี้คิดว่าน่าจะสะดวกกว่านะคะ ถึงแล้ว เดี๋ยวจะไปบ้านเพื่อนก่อนนะคะ นี่น้องมินิเป็นราชรถรอบนี้นะคะ เหลืองอ๋อยน่ารักกรุงเทพค่ะ รถติดเหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> รถติดตลอดเวลาเลย ถึงแล้ว เดี๋ยวนะ เอาของก่อน ฮัลโหล มาพร้อมกล้องจิ๋ว <laughs> เฮ้ยใครนะ
เพิ่งถอยใช่ไหมเนี่ย
เปล่ายืมของน้องมา
อ๋อ เร็ว
สวัสดีค่ะ ไม่
ไหนสวัสดี
ไม่
สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ แอนแอนหรือบีบีเนี่ย
แอน สวัสดีครับอีหวานยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่พี่เลี้ยงคนใหม่ชื่ออุ้ม
อ๋อสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ มีการโดดโชว์ให้รู้ว่าตอนนี้ใช้อันนี้เป็นแล้วนะ
อืม
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะคืออะไร
อะไรอะ อะไรอะ
ไหนยิ้มถ่ายรูปแชะแชะยังมันคือกล้องลูกถ่ายรูปแชะแชะยัง
มันคือกล้องไม่ ไม่ ไม่คุ้นเคย ไม่รักกัน ไม่เจอกันนาน
ไหนยิ้มยิ้มยังยิ้มยิ้มหวาน
ไอ
อีอียังอีอีก่อนเร็ว
เอออีอีแล้วอี อีอี อีอี โอ้ อา อีอีเองค่ะ ได้ไปคอยแคปที่หลัง
โอเค
ได้มาสองอย่าง
นี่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 
นี่คือหลีฟางนะคะ นี่ มาถึงอีกแล้วที่เดิมที่คุณเคย รอบนี้จะมาลองอัปเดตนะคะว่า TYPO จำร้าน TYPO ได้ไหม เคยทำ vlog ครั้งหนึ่งไปแล้วนะคะ ว่าแบบ เออเขา จะมีคอลเลคชันไหนมา จำได้ว่ามีคนบอกว่ามีเป็นแบบ ดิสนีย์ด้วยอ่ะ ตะกี้เขาเอานี้มาให้เป็น cash คูปอง ถ้าซื้อในเซนกับเซ็นทรัล ห้าร้อยลดหนึ่งร้อย ตรงนี้เป็นแบบ reception แล้วพอฟึบก็จะเป็น TYPO เฮ้ยอย่างน่ารักเลยนี่คืออะไร slipper นี่คือเริ่มแล้วใช่ไหม slipper เงินไทย แปดร้อยเก้าสิบ เป็นแรงเป็นนิดนึงนะคะ ตอนนี้ Neck Pillow สี่ร้อยสี่สิบ อยู่ไหนก็ไม่ทราบนะคะ แต่ทั้งหมดนี้ไม่น่าจะใช่ Neck Pillow สนใจเจ้าเนี่ย เนี่ย น่ารัก ราคาไทย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท อ๋อ นี่นี่นี่ สี่ร้อยสี่สิบ mini backpack ก็ใช่นะ เฮ้ย น่ารักค่ะ อันนี้นึกถึง Ice Party อ่ะ อีกแล้วทุกอย่างที่มาที่นี่จะนึกถึง Ice Party ถูกที่มา เพราะของน่ารักเยอะมาก นี่ laptop sleeve นะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเมียวเมียวจะชอบมากเลย ห้าร้อยเก้าสิบ อุ๊ย เขาใช้คำว่า prophet pen. What is that? Run away from trouble. อ๋ออ๋อ prophet อะไรนะ นัก นักปราชญ์อันนี้น่าจะเป็นแบบ daily planner นะ เดาว่าอยากดูอ๋อ เป็น weekly planner เห็นชัดไหมเอ่ย แล้วคุณก็แบบจดไปว่าวันแต่ละวันเป็นอะไรบ้าง ราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้ two for three hundred น่ารักอ่ะ น่ารักเวอร์วังมาก น่ารักดี ชอบอันนี้ ฉลาม มันลายแบบเป็น เอ้ย มีนี่ด้วย สล็อต อันนี้เป็น speaker รูปยูนิคอร์น มีที่ควบคุมข้างบน เท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็โอเคนะกับของน่ารักมันเป็นแนวแนวนี้แหละ ชอบอันนี้ charger ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไอ้พวกนี้สวย เป็นแบบ เป็นที่แบบเป็นวงแหวน เอาไว้ใส่มือถือค่ะนึกออกไหมคะ แต่เป็นตัวอักษรเป็น alphabet อันละ สองร้อยเก้าสิบ แต่ที่ชอบเมื่อกี้ประทับใจคือตัวนี้ เป็น squishy นะคะ แล้วแบบสโลม เป็นสติกเกอร์ไว้แปะข้างหลัง ให้แบบนุ่มมือมั้ง ร้อยเก้าสิบ เฮ้ยอันนี้น่ารัก เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดร้อยสี่สิบ คุณต้องลดราคาบ้างนะ สวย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 แล้วอันนี้ก็เป็นแบบเดียวกัน เป็นอย่างนี้ จุ๊บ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 ถ้าเป็นตัว alphabet ก็หาตัวเป็นชื่อของตัวเราเอง เจ็ดร้อยสี่สิบเหมือนกัน อันนี้น่ารัก ต่อย เขาเอายาให้ต่อยไหมต่อย ต่อย น้องเท่าไหร่อะคะ ค่าตัวน้อง สองร้อยเก้าสิบ ค่ะ เป็น travel wallet แบบที่ใส่พาสปอร์ตได้ แล้วก็มี luggage tag แบบเดียวกัน ทรงนี้น่ารักดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ค่อนข้างใหญ่ เพราะมันกะว่าให้ใส่พาสปอร์ตได้ด้วยนั่นเอง อ่ะ อันนี้ที่เป็น neck pillow สี่ร้อยสี่สิบ มีมาพร้อมกับ hood สวมหัว เหล่านี้คือ metal sticker ค่ะ อันนี้อันนี้ อุ้ยอะ อู้เหมือนดิสนีย์เลย ดิสนีย์อ่ะ อันละ ร้อยยี่สิบ นะคะ ไปติดพวก planner ก็น่าจะสวย มีร้อยห้าสิบมาเป็นสีสีมั้ง นี่หกสิบบาทที่เคยเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบเป็นเหมือนผ้าถุงผ้าจะไปแบบว่าทำการกุศลได้ด้วยเดี๋ยวน้ำหวานถอยไปเพิ่ม นี่นะคะ เหมือนกับว่าเขาจะแบบไป provide meal ให้กับเด็กๆยากจน แล้วมันก็น่ารักมากด้วย ออนไลน์นี้ด้วย อันนี้คือซื้ออันไหนก็ได้แล้วก็จะซื้ออันนี้ได้ร้อยห้าสิบหรอคะ
ใช่ค่ะ ราคาเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
อันนี้จากสองร้อยเก้าสิบเหลือร้อยห้าสิบค่ะ มีสองลายอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือใส่ตัวอักษร
อ๋อ ไม่ใช่แล้วแบบสี่เหลี่ยมไม่มีอะค่ะ
สี่เหลี่ยม
ด้วย
มีค่ะ
อ๋อ เอ้ยน่ารัก
แล้วก็มีตัวอักษรให้ตามนี้เลยค่ะ
อ๋อ เออ สวยสวยสวย นี่นะคะ ที่คนถามหานะคะ <laughs> มีอยู่ที่นี่ด้วย ถึงวันไหนอะคะ รู้เหมือนกัน
เรื่อยๆค่ะ ยังไม่แน่ใจค่ะ
อ๋อ โอเค มีนะคะ เป็นพวกแบบเป๋าแล็ปท็อปแต่สะดุดตากับอันนี้ ดูดิเดี๋ยวนะ เนี่ย เป็น glitter จ้า นี่ความเป็นเมาส์จำเป็นต้องน่ารักเบอร์นี้เชียวเหรอ ค่าเสียหาย แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ เป็น wireless ด้วย อย่างน่ารักเลยอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่กรี๊ดมากอันนี้ เนี่ย น่าจะลดราคาให้เขาสักหน่อยอ่ะ เพราะมันไม่ลดอ่ะ ก่อนนะดูราคาก่อน ราคาไทยนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เฮ้ยมีไอ้นี่ลามาด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารัก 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 เท่าไหร่เนี่ย ร้อยเก้าสิบ น่ารักเวอร์ นี่เป็นโปสการ์ดแล้วก็ระบายสีให้ สวยสวยสวย เท่าไหร่อ่ะสองร้อยเก้าสิบโดนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนแบบมีการทำกรรมให้กับที่เนี่ยค่ะ จะต้องแบบคอย ซื้อของเขาตลอดเวลา เดี๋ยวไปซื้อน้ำแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ด้านล่างก็เป็นแบบสนามเด็กเล่นสนามทราย ถึงแล้ว เอาตัวนี้แล้วกันค่ะ Black Milk Tea ลดให้เป็นความหวานน้อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ ได้แล้วถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะวันนี้ เห็นไอ้ป้ายนี้ไหมคะ คือถ้าไม่มีตั้งไว้เนี่ยนะคะ น้ำหวานก็จะยูเทิร์นแล้วก็จะเข้าไปพักผ่อนได้แล้วค่ะ น้ำหวานจะแต่งเพลงให้อีกคนนะคะ ไม่ได้แต่งเพลงแปลงเพลงให้ทุกคนระหว่างที่ชีวิตขับรถจนถึงจุดเบี่ยง จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตรัสเตรียม เปิดไฟ อืม เลนซ้ายและขวา ยูเทิร์นจะหายไปในวันใด จะยอมรับความจริง ที่เจอได้แค่ไหน เพราะรถติดเป็นมลพิษ มีทั้งฝุ่นควันและไอเสียไง มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เป็นบ้าได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน การจราจรกรุงเทพ ไม่สำคัญ สำคัญสิ อยู่กับสิ่งที่ มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และเปลี่ยนเลนนั้นให้ไวที่สุด โอเค good job พี่วายโกคะรักนะคะ